โอ้โหเรียกว่าใช้คำว่าไปตลอดเลยครับอยู่กันอยู่3ประเทศนะครับเริ่มไปที่สิงคโปร์ก่อนครับแล้วก็บินมาที่อะไรต่อนะ อ๋อไปสิงคโปร์ก่อนไปญี่ปุ่นแล้วก็ไปต่อไทเปไปโตเกียวครับใช่
เป็นยังไงบ้างคะแฟนๆแต่ละประเทศ
ทุกคนแบบ joy มากแล้วก็สนุกมากคือตั้งแต่ที่สิงคโปร์ครับenergy ดีมากๆเลยแล้วก็เหมือนเป็นครั้งแรกๆเลยที่พวกเราแบบเหมือนพยายามจะสื่อสารกับแฟนๆด้วยภาษาอังกฤษกันอะไรเงี้ยแบบก็เลยทำให้เหมือนแบบเรา connect กับแฟนๆได้มากขึ้นนะก็รู้สึกดีแล้วก็สนุกมากๆครับแล้วก็พอย้ายไปที่โตเกียวเนี่ยก็จะเป็นงาน fansign ก็จะได้เหมือนมีความแบบพบปะใกล้ชิดแฟนๆมามีถ่ายรูปคู่ที่โพลารอยด์อะไรอย่างเงี้ยกันครับแล้วก็ที่ไทเปก็ยังก็ดีมากเหมือนกันเพราะเราไปหลายครั้งแล้วจะรู้สึกเหมือนแบบเหมือนได้กลับไปหากลับมาเยี่ยมบ้านอะไรเงี้ยนิดนึงไปประมาณคือตอนแรกผมบอกเลยทีว่าไป3ครั้งจริงๆผมไปมา5ครั้งแล้วด้วยซ้ำ
กับการไปสามประเทศแบบต่อเนื่องอย่างนี้เราเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
เตรียมตัวน้อยมากเพราะเหมือนแบบจริงๆทำงานก่อนไปทุกวันเลยก็เลยจัดกระเป๋าเดินทางใบใหญ่แล้วก็ยัดทุกอย่างไปเพราะว่ามันไม่ได้มีโอกาสกลับมาจัดบ่อยๆก็เลยยัดทุกอย่างที่ต้องใช้ลงไปหมดเลยแบบ ไปเกินด้วยซ้ำ
ล่าสุดแบบว่าใกล้จะถึงคอนเสิร์ตแล้ว คิดอย่าง
เนี่ยแหละครับตอนนี้ก็เลยมีความต้องกลับมา ตั้งใจซ้อมอย่างเต็มที่กันอยู่นะก็ช่วงนี้ซ้อมถึงแบบดึกทุกวันเลยเดี๋ยวเสร็จจากงานนี้เดี๋ยวไปซ้อมกันต่อนะครับก็แต่จริงๆเป็นการซ้อมที่ผม รู้สึกอยากไปซ้อมมากนี่คือแบบเหมือนถึงจะทำงานเหนื่อยแต่มันอยากไปซ้อมอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะได้เจอแบบเพื่อนๆสนุกแล้วก็ เราอยากทำออกมาให้ดีที่สุดเพราะคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตที่พวกเรา4คนตั้งใจทำกันขึ้นมาแบบเหมือนคิดคอนเซ็ปต์หรือคิดหลายโชว์ด้วยตัวเองจริงๆเลยก็เลยแบบมีความภูมิใจแล้วก็อยากทำออกมาให้ดีจริง
เห็นบอกว่าคอนเสิร์ตตอนนี้มีที่แค่ในไทย
ใช่ครับผมก็หลังจากจบที่ไทยเดี๋ยวจะไปมีทัวร์ที่แบบเอเชียด้วยเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีประเทศอะไรบ้างครับ
ประกาศ เมื่อกี้กระซิบบอกว่ามีสิงคโปร์ด้วย
ผมไปสิงคโปร์ใช่ปะใช่ครับมีสิงคโปร์ด้วยครับใช่ครับแต่ว่าเดี๋ยวประเทศอื่นเดี๋ยวรอลุ้นว่าจะมีที่ไหนบ้าง แต่ว่าจริงๆโชว์เนี่ยก็อาจจะแบบหมายถึงว่าคือที่วันที่20ที่ไทยเนี่ยก็คงจะเป็นแบบที่เป็น full สุดเต็มสุด แต่ ที่ต่างประเทศก็อาจจะยกโชว์ย่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เรียกว่าแฟนๆก็คือเตรียมพร้อมแบบรับฟังคอนเสิร์ต
ใช่ครับผม โอ้โหม่วนมากแน่นอนครับผมเพราะว่าแต่ละโชว์เราใส่ความสนุกความบ้าอย่างเต็มที่ครับ
พูดถึงผลงานซีรีส์บ้าง
ครับผม
มีอะไรที่แบบเตรียม
ตอนนี้ก็เดี๋ยวหลังจาก คอนเสิร์ตเบลูก้าเสร็จก็จะมีเตรียมถ่ายซีรีส์ Cherry Magic เล่นกับนิว
ได้เปิดกล้องยัง
ยังไม่เปิดครับผมก็รอหลังจากเบลูก้าเสร็จมีเวลาเตรียมตัวแล้วก็เปิดแป๊บหนึ่ง
ตอนนี้แบบว่าเตรียมตัวเย ไงบ้างคะ
ช่วงนี้เดี๋ยวช่วงนี้ยังเตรียมตัวคอนเสิร์ตอยู่ก็เลยเหมือนแบบ pause ตรง Cherry Magic ไปก่อนครับก็เหมือนต้องโฟกัสเป็นอย่างๆไป
เรียกว่าคอนเสิร์ตก็ดีของเราเหมือนกันกลับมา
ใช่ในรอบหลายปีใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ แฟนๆเองก็รอคอย
ครับผมก็โอ๊ยจะทำให้เต็มที่นะครับแฟนๆก็ฝากติดตามด้วยนะครับ Cherry Magic on ปีนี้แน่นอนครับน่าจะประมาณช่วงปลายปีครับ
พี่เต้ขอถามอีกเรื่องหนึ่งเนาะล่าสุดเพื่อนเพื่อนสนิทพี่อิงวรันธรประกาศไม่โสดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราได้มีการทักไปหาพี่อิงไหมคะ
ไม่ เรารู้จักกันแบบเหมือนแบบก็เราเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยก็จริงๆไงแก๊งเพื่อนๆก็แบบแซวๆกันมานานว่าแบบเมื่อไหร่เปิดเมื่อไหร่เปิดก็ เปิดแล้วก็ดีใจด้วยนะจ๊ะน้อง
แต่พี่อิงคือเขาไม่ได้ปิดพี่อิงเขา
ใช่เป็นเพื่อนด้วยกันที่มหาลัยเนี่ยแหละครับผมใช่
แสดงว่าต้องไปส่งพี่เตบ่อยๆ
ครับผม
<laughs> อยากบอกอะไรกับพี่อิงไหมคะตอนนี้ก็
น้องน่ารัก <laughs> ชอบดอกไม้แล้วก็ไม่เหมือนถึงว่าตั้งแต่วันที่น้องลงรูป
นี่
ดอกไม้แรกๆอย่างเงี้ยแล้วที่คนไปแซวกันเยอะๆอย่างเงี้ยก็เขาเรียกว่าอะไรดีอะพวกเราก็ยังแซวกันในกลุ่มเลยว่าเอ้างงลงได้ไงคือเหมือนว่าลงก็ไม่บอกใครเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ก็แซวๆกันเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะสุดท้ายฝากงานแฟนๆอีกรอบนะคะว่าปีนี้
ครับก็เตก็ขอฝากด้วยนะครับวันที่ 20 นี้นะครับบัตรคอนเสิร์ตเบลูก้านะครับต้องสนุกแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆแน่นอนนะครับฝากทุกคนที่มีบัตรก็เจอกันวันที่ 20 นะครับใครไม่มีบัตรก็สามารถซื้อได้เหลืออีกนิดๆหน่อยๆนะครับผมหมดแล้ว เหลืออีกนิดเดียวนะครับอีเตียนเตียนนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็มีซีรีส์นะครับ Cherry Magic นะครับก็ฝากติดตามด้วยครับ on air ปลายปีนี้ครับ